พรนะครับ รับบทเป็นอะไรนั้นนะครับติดตามชม การแสดงด้านหน้าเวที พร้อมด้วยพระเอก เหน่ง ชัชวาล ครับสำหรับงานคืนนี้นะครับขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับไล่เทพคุณภาพขั้นเทพและทีมงานมงคลสามสิบเก้า คืนนี้เราไลฟ์สดนะครับ โดยพี่ไมค์ชาแนล
สองสองศักดิ์ศรี หวงสา พระค นิธา งามแท้ นามกุสุมา ตาระแม่ ธิดา เมืองแป สุขี
เรามังลาย ไม้สมัคร เรามังลาย นั้นไม้สมัคร มีใจ ปฏิพัฒน์กุสุมา กลัวจะเฝ้า มาเฝ้าดอกฟ้า ใจปรารถนา ข้านี้ หวังจะเชย เป็นลูกเคยเจ้า โอ้ม ท่าน นรัง บดี ข้าพเจ้ามังลา ขอถวายพระพรองค์หญิงด้วยวันนี้องค์หญิงแต่งตัวสวย
เจริญสุขเถอะจ้ะ ชื่อ
ทหารน้อยใหญ่ในแผ่นดิน ทุกคนเตรียมทำความเคารพณบัดนี้องค์นรบดีเสด็จสู่ณท้องพระโรงหลวง ครับพบพระเอก หนุ่มสีทอง ในบทบาทขององค์นรบดี
ระบดีองค์ทัต ติยัง ธรรมะ ไม่เคยศึกษา วันวันนั้นกินแต่เหล้า เรื่องเมาสุดปรารถนา ส่วนให้มาปรากฏเกิดมารับบทชอบฟอสุรา
เสียงนี้ไม่ใช่ใครเลย จำได้
บ้านเมืองไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรานั้นชอบความหันษา ใครเป็นหรือไม่ก็ช่าง ไม่ฟังคำโอลา คนเมาเขามีเสน่ห์ตอนเดินมันเท่ เป๋ไปเป๋ มา
เสด็จพี่
ไหวไหมพระองค์ท่าน ให้เกล้ากระหม่อมช่วยหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ต้อง
เสด็จพี่
มา
นี่อะไรเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลยก็ดื่มอีกแล้วเสด็จพี่เบคะเราเป็นถึงพระมหากษัตริย์ ราษฎรเนี่ยเขาคอยหวังที่จะพึ่งพาเราแต่ดูสิเบคะเสด็จพี่ทำตัวเยี่ยงนี้ อีกหน่อยเถอะเบคะเมืองแปรของเราเนี่ย มันจะต้องไม่มีแผ่นดินอยู่
กุสุมา เจ้าเป็นแค่คณิษฐาของข้าพเจ้า อย่าลีอาจมาออกคำสั่ง ส่วนมึง กูให้มึงเลยนะ คอยว่าขานการเมืองแทนกู กูไม่ต้องการอะไร นอกจากสุราเท่านั้น เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ พระองค์ต้องการอะไรบ้างนอกจากสุราอยากจะได้กับแก้มหรือเปล่าเดี๋ยวข้าพเจ้า
นี่ นายว่าที่ข้าพรเอง เป็นทหารเนี่ย ก็ควรที่จะแนะทางดีให้บ้างนะ
บัดนี้นรธามหาราช ได้ล้อมแผ่นดินไว้แล้ว องค์นรบดี
เสด็จพี่
นรธา นรธาไหนวะ
ข้าพเจ้านรธามหาราช กษัตริย์ยิ่งใหญ่ในพม่า ท่านพี่นรบดีแห่งศรีแปร ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี จาก
ขอบคุณอาจารย์ตะวันขอบคุณคุณน้องนวรัตน์นะครับ
ทีมงาน
ขอบคุณพี่เดียว แล้วก็ขอบคุณพี่ลุงนะครับ ที่เมตตาด้วยครับขอบคุณแฟนคลับของพี่หนุ่มเทพบัญชาทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับที่ไม่ได้ให้ผม
เอ้ย ได้เยอะแล้ว
แฟนคลับเอธงชัยอยู่ไหนรออยู่ ขอบคุณพี่ไมค์ชาแนลด้วย ขอคารวะท่านพี่นรบดีแห่งศรีแปร อย่างนี้สิเรา ประเทศชาติบ้านเมือง จะรุ่งเรืองได้เช่นไร หลักแต่สุราพร้อมด้วยนาลี
แล้วมันโครงการอะไร แผ่นดินนี้ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับใครเว้ย
นรบดีแห่งศรีแปรผู้ที่ยิ่งใหญ่ บัดนี้ให้ข้าพเจ้านรธามหาราช เป็นผู้ปกครองดังพี่ปกครองน้อง ดังพ่อปกครองลูก จะดีกว่า
ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้าปกครองประชาชนแบบนี้มานานแล้วก็ไม่เห็นมีใครจะเดือดร้อนเลยนี่หว่า เจ้าเดือดร้อนอะไรวะ
เราก็หาต้าคณิษฐางาม ก็ห้ามเจ้าไม่ได้ จะยอมพวกเราดีๆ
เชิญ
หรือจะมีโอกาส ในครั้งต่อไป ขอบคุณ เอ็ม ซี จากบางปะหันนครหลวง ขอบคุณจาก แอล เอ ครับ ขอบคุณจาก แอล เอ ครับ เออร้อยเอ็ด
ข้าพเจ้าเองมังลายเป็นทหารของพระองค์ท่าน สิ่งที่พระองค์ท่านปรารถนา มันคือความสุขของพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเองมังลาย ขอเจรจาแทนพระองค์ท่าน การที่พระองค์ท่านยกทัพมาในครั้งนี้ มีจุดประสงค์ต้องการอะไร
ต้องการยึดแผ่นดิน นรบดีแห่งสีแปร
คงจะไม่ได้
วางอาวุธเถิด
เราคงยอมไม่ได้
ถ้าไม่ยอมเจอกัน
ขอบคุณอาจารย์ประโยชน์
พวกเจ้าไม่ต้อง
เฮ้ย
ให้ข้าพเจ้าเองดีกว่า
จัดการมาเลย
วะ
โดนแล้วไปแล้วมึง เฮ้ย บ้านกู มึงกล้าบุกรุกบ้านกูเหรอวะ คนอย่างกูเว้ย มารับวันนี้ มี เคย จะเกรงกลัวไอ้อีตนใด
มาเสือ เชิญ
แน่นะ
ยังไม่อยู่เลย
โอ้ย เฮ้ยปล่อยกู
ช้าก่อนไหมคะ
ปล่อย
ทรงโปรดเมตตาเพียงสักนิด อย่าทำร้ายเสด็จพี่ของหม่อมฉันเลยไหมคะ
กูต้องมา
เสด็จพี่
อย่าไปยุ่งอย่าไปเคาะมัน
จับตัวไว้
อย่ากระยุกกระยิก
เจ้าชื่ออะไรกัน
หม่อมฉันมีนามว่ากุสุมา
อย่ายึด
กุสุมา
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
นิทาของเสด็จพี่ไหมคะ
ข้าพเจ้าขอเป็นบรรณาการ
ไอ้นรธา กูได้ยินชื่อเสียงมึงมานานแล้ว มึงเนี่ย ชอบทำศึกสั่งทำสงคราม ไม่เกรงหัวเมืองน้อยใหญ่ มึงคงนึกว่ามึงเนี่ย เป็นราชสีห์ ที่เก่งกล้า หมายจะขย้ำเหยื่อเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นหรือ จงฟังคำกลัวไว้ คนอย่างมึงไอ้นรธา ที่มึงยามจุติมานั้น มันไม่ใช่เสียงระฆังเงินระฆังทอง ที่ให้คนอย่างมึงมาเกิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทั้งหมดนั้น มันคือเสียงกะลา ที่เคาะให้ไม้อย่างมึงมาเกิด
อา จะอยู่แล้วไหม
ช้าก่อนไหมคะองค์นรธา
อย่าไปท้าเขาสิ
ถือว่าหม่อมฉันขอเถิดนะเพคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินเหล้าหรอก
วันนี้กูไม่กลัวใครเว้ย
ขอสักเป๊กได้ไหม
องค์จอมกษัตริย์ ชาติอุรุ เห็นแล้ว ต้องหยุดหยุดชะงัก มองราชธิดา ฉันน่า รัก หัวใจจะหนัก ตัวข้า
คงเป็นบุพเพ นำพา
สมควรแล้วที่ตัวเตี้ย
ผู้ นรธา ยุพราช เขาส่ง เป็นชายผู้มีอำนาจหัวใจ น้องปรารถนา จอมธานีผู้มีอำนาจ สม เป็นชาติบุรุษ ห้ามใจก็ยากที่จะหยุดเพราะเขานั้นสุดสง่า สวัสดีพี่เบคะ หม่อมฉัน
อ่ะ
ขอทูลลาไปกับเขาได้ไหมคะ
เฮ้ย มา
อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีแล้วไหมคะ
ทำไมอย่างนั้น จะทิ้งพี่ไปยังไง อะไรวะเนี่ย ไม่ได้นะ แล้วใครจะมาคอยดูแลพี่
จะยอมให้เขา เชยชม ให้เขาสม ดังใจ ไม่ว่าขึ้นเหนือ ลงใต้ ตัวน้องจะไม่ ต่อว่า จะขอ อยู่รวมรวมหอ อยู่กับ
อ่า
องค์น้อง ระทา
เชิญเชิญ
เฮ้ย
ไปอยู่ด้วยข้าพเจ้า
ไอ้โทรทัศน์อุดมา
สู่แผ่นดินงานไทย
อุดมา วันนี้ มึงเหยียบจมูกกูถึงถิ่น แถมยังนำคณิษฐากูกลับไป มึงเหยียบหัวใจกูยิ่งนะ ไอ้นรธา วันนี้ กูแพ้มึง วันหน้า ต้องเป็นวันของกูบ้างกูจะเอาคืนมึง